ที่นี่สาขาตลาดเสนีนะครับ ตอนนี้เราขึ้นพร้อมกันสี่เตานะครับสี่กระทะ อันนี้น้องฝนกำลังทำการเปิดกระทะที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็อันนี้กระทะที่สองกระทะที่สามกระทะที่สี่เราจะ
คุณคะ ทานอะไรมาหรือยัง
ทิ้งระยะเวลาห่างกัน 15 นาที 15 นาทีเพื่อที่จะรอให้
ถ้ายัง นมคงสักถาดดีไหม
เขาสุก เขาสุกเป็นทีละกระทะไปจะได้
หอมหอม กลิ่นหอมรันจวนใจทนไม่ไหว
ไม่เร่งมากไม่ให้ลูกค้ารอนานในระหว่างที่ลูกค้ามายืนรอซื้อเนี่ยอย่างเงี้ยครับเราขึ้นมาหนึ่งเซตนี่เซตที่สองก็จะขึ้นมาเป็นแผงอย่างนี้เลย
ยังไงต้องขอลิ้มลอง มีหน้าให้เลือกหลากหลายขนมไทยสมัยพ่อคุณ
ก็คือตอนนี้ตลาดเสนีก็คือเขาเรียกว่า number one นะครับเป็นที่สำหรับ
กลมกล่อมหอมหวานละมุน
สอนเป็นโรงเรียนสำหรับฝึกสอนรุ่นต่อๆไปของ
รสชาติที่คุณต้องติดใจ
ขนมครกชินปุระ ขนมครกชินปุระของเรานี่เป็นขนมครกที่ขึ้นโรงแรมนะครับ
รู้ไหมชินะปุระมาจากไหน
เราเอาออกมาจากโรงแรมแล้วก็มาขยับขยายสู่
ไม่ไกลอยู่ที่เมืองสองแคว
ท้องตลาดหรือว่าขึ้นห้างต่างๆ เพื่อที่จะให้ ทุกท่านได้
เมืองของ
สัมผัสชิมลิ้มลองกับขนมครกสไตล์ชาววังที่
ผู้ชนะโดยแท้ พันแปรเป็นพิษณุ
หอมหวานกลมกล่อมละมุนแป้งบางกรอบนะครับนี่
โลกในปัจจุบัน
อย่างนี้เลย โดยการตัด นี่ เป็นไงครับผม ครับครับได้ยินเสียงใช่ไหมครับ
คุณคะ ทานอะไรมาหรือยัง ถ้า
อันนี้เทสเตาใหม่นะครับที่ตลาดเสนี
ยัง นมคงสักถาดดีไหม
ตอนนี้เราขึ้นสี่เตาแล้วนะครับ ครบทั้งสี่เตาครบทั้งสี่ชุดนะครับ
หอมหอม กลิ่นหอมกันจวนใจทนไม่ไหว ยังไงต้องขอลิ้มลอง มีหน้าให้เลือกหลากหลายขนมไทยสมัยพ่อคุณ กลมกล่อมหอมหวานละมุน รสชาติที่คุณต้องติดใจ รู้ไหมชินะปุระมาจากไหน ไม่ไกลอยู่ที่เมืองสองแค เมืองของผู้ชนะโดยแท้พันแปรเป็นพิษณุโลกในปัจจุบัน รู้ไหมชินะปุระมาจากไหน ไม่ไกลอยู่ที่เมืองสองแค เมืองของผู้ชนะโดยแท้พันแปรเป็นพิษณุโลกในปัจจุบัน เป็นพิษณุโลกในปัจจุบัน คุณคะทานอะไรมาหรือยัง ถ้ายังนมคงสักถาด ดีไหม หอมหอมกลิ่นหอมรันจวนใจทนไม่ไหว ยังไงต้องขอลิ้มลอง มีหน้าให้เลือกหลากหลายขนมไทยสมัยพ่อคุณกลมกล่อมหอมหวานละมุน รสชาติที่คุณต้องติดใจ รู้ไหมชินะปุระมาจากไหน ไม่ไกลอยู่ที่เมืองสองแคว
ร่อนแป้งแล้วเราก็จะมาเติมน้ำกะทิ
เมืองของผู้ชนะโดยแท้พันแปรเป็นพิษณุ
นี่นะครับ ตอนนี้ที่ตลาดเตนี่นี่เป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะครับ
โลกในปัจจุบัน
เป็น number one ในการทำออกมาสวยแล้วก็สูตรมาตรฐานสูตรเป๊ะมาก ก็ลด เพี้ยนไม่เกิน 1-2%ในแต่ละวันก็อาจจะมีเค็มอ่อนหวานนำก็อาจจะมีบ้าง
คุณคะ ถ้ามีอะไรมา